สวัสดีครับ วันนี้แอดมินโอปอจากเพจ VG card shop นะครับ วันนี้มาพบกับ deck มินิเกียร์ก๊อตแบบ Infinity กันเลยนะครับ ถือว่าเป็น deck แบบ สมบูรณ์ของมินิเกียร์ก๊อตก็ตอนนี้ก็ออกมินิเกียร์ก๊อตมาอีก สาม แบบใหม่นะครับ เป็น rainbow นะ เป็น black แล้วก็เป็น pink นะครับ มี สาม ตัวนะ ออกมาในกล่องของ X U B ศูนย์ สาม นะกล่องนี้นะอ่ากล่องนี้ก็มี มินิเกียร์ก๊อตมาเสริมด้วยนะ แล้วก็เอามาใส่ใส่ flag Infinity ใน deck ก็ได้นะครับนะโอเคอ่ะมาดู deck list กันเลยดีกว่านะ อันนี้ก็เป็น deck จบของ มินิเกียร์ก๊อตเลยนะ ถ้าใครมีมินิเกียร์ก๊อตอยู่แล้วก็ไปลองปรับปรับกันดูได้นะครับอ่าอันนี้ ฮึบนี่จักก้นควบคุมมินิเกียร์ก๊อตบิ๊กวิสดอมนะเป็นไซส์สามสิบนะอ่าด้วยความเป็นไซส์สามสิบก็ ไม่โดนทำลายนะจาก flag อยู่แล้วนะครับ แต่ไม่มีไม่มี Chaos Day เลยนะที่ดีคือบวก cri หนึ่งนะกับได้ call นะทุกการเริ่มต้น Attack Phase ของทุกคนนะ ถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามรี Attack Phase อย่างเงี้ยก็จะได้ call จาก drop ด้วยนะ turn เราก็ทีหนึ่ง turn ฝ่ายตรงข้ามก็ทีหนึ่งนะแล้วบวก cri ด้วยอีกต่างหากนะครับ นี่ก็สี่ใบนะ นะแล้วไซส์สามสิบตัวที่สองนะนี่ของมาใหม่นะ นี่ เครื่องจักรเคลือบคุมระยะไกลมินิเกียร์ก๊อตแบล็กนะครับถามนี้ดียังไงนะนี่มาช่วย เติมเต็มจุดเสียนะอ่าแก้ไขจุดเสีย นี่สามารถทำลายมินิเกียร์ก๊อตหนึ่งใบนะ เพื่อจะบึ้มการ์ดอะไรก็ได้นะ เกิดหนึ่งครั้งในถึง turn ก็จริงนะครับ แต่ก็ คล้ายๆว่า turn เราทีหนึ่ง turn ฝ่ายตรงข้ามทีหนึ่งนะ แถมมี มีเป็นไซส์สามสิบพลังโจมตีถึง สามหมื่นอีกเลยนะครับอ่ะ ก็อันนี้เป็นตัวเป็นตัวทำเกมเนอะ แล้วก็ตัวใหม่นะที่ทำให้รู้สึกว่ามินิเกียร์ก๊อตนี่ โหดมากๆเลยก็คืออันนี้ มินิเกียร์ก๊อต Rainbow นะครับ เมื่อ monster ที่มีคำว่ามินิเกียร์ก๊อตในชื่อการ์ด ถูกลง drop นะ ได้ gauge และได้จั่วนะ ชื่อความสามารถนี้เกิดหนึ่งครั้งในหนึ่ง turn เท่ากับว่า turn เราก็ได้รอบหนึ่งนะ turn ฝ่ายตรงข้ามก็ใช้ได้รอบหนึ่งนะครับ การนำลง drop เนี่ยลง drop ด้วยความสามารถหรือว่าแค่ oversize ก็ลง drop แล้วนะลงทับอะไรอย่างนี้เขาเรียกว่าการลง drop นะไม่ใช่การทำลายนะ ตัว Rainbow เองลง drop ก็ได้ความสามารถนี้เหมือนกันนะครับ ยิ่งถ้าเกิดเรามาใช้ใช้กับ Black ใน turn เราเราก็อยากจะหา gauge หมดแล้วก็ลงทับไปก็ได้ก็ได้ gauge หนึ่งแล้ว turn ฝ่ายตรงข้ามก็ใช้ Black เนี่ยทำลายก็จะได้อีก gauge ได้อีกจั่วนะใบนี้ใบเดียวนี่โหดมากเลยนะแถมยิ่งอยู่กับ Wisdom นะก็จะแบบขุดมาได้เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ อันเนี้ยใบนี้ ทำให้ขึ้นมือแรกได้นี่จะแบบ เป็น deck ที่มีการจั่วมหาศาลมากเลยนะ แล้วก็ที่เพิ่มมาอีกใบหนึ่งนะ ของใหม่ก็มินิเกียร์ก๊อตพิงค์นะครับนำลง drop เพื่อถอด soul จากการ์ดที่เลือกหนึ่งใบนะ ไม่ต้องจ่าย gauge นะ นี่ไม่ต้องใช้ gauge อะไร นี่ defense มากถึง ห้าพัน นะ ก็ถือว่าโอเคนะ ไม่ได้ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่ตัวเล็กๆตีไม่ได้ต้องขอตัวตีนิดนึง ห้าพัน อันนี้ดียังไงนะ เป็นความสามารถเมื่อเริ่มต้น attack phase นะ แม้ว่าเราสนามจะเต็มแล้วก็ตามนะ สนามเราสมมติว่าเรามีครบสี่ใช่ไหม เราจะ call ด้วย Big Wisdom เงี้ย เราก็ต้อง ออกไปหนึ่งตัว ถ้าเรามีพิงอยู่ในสนามเนี้ย เราก็ใช้ความสามารถพิงก่อน ให้พิงลง drop เพื่อถอด soul ฝ่ายตรงข้าม แล้วก็ Big Wisdom ก็ขุดตัวที่เราอยากจะได้จาก drop zone เข้ามาได้อีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ย นี่ก็สามใบใหม่นะ นี่ใส่สามใบนะ ใช้เป็น buddy เลยก็ได้นะ ต่อไปที่เหลือนะ อันนี้ green นะ หน่วยบุกตะลุยของเรานะ พลัง แปดพัน นะครับ ถือว่าเป็นตัวที่มีพลังนะ ขีเดียวก็ตามนะครับ ได้ถ้าเกิดยิง ตีใส่ life หรือว่าตีใส่ monster ตายก็จะได้ยิงสอง life นะ แต่ต้องเอาตัวเองลง drop นะ Yellow นะ Yellow เป็นใบหาเวทมนต์ของเรานะครับ จ่าย life หนึ่งหน่วยหามินิเกียร์ก็อต Factory แล้วก็เอาลง drop เหมือนกันเพื่อยิง gauge ฝ่ายตรงข้ามนะครับ หน่วยเคาน์เตอร์ครับมินิเกียร์ก็อต Blue นะ เมื่อฝ่ายตรงข้ามตีนะครับ เอานี้ลง drop แล้วจ่าย gauge หนึ่ง ทำลายการ์ดที่เลือกนะทำลาย monster ที่ตีเข้ามานะครับ ถ้าอยู่ช่องขวาเนี่ยฝ่ายตรงข้ามตีช่องกลาง มาแล้วก็สละตัวนี้ให้แล้วก็ยิงฝ่ายตรงข้ามได้นะเท่ากับว่าเนี่ยเอามาใช้ป้องกันได้นะทั้ง blue ทั้ง black เนี่ยนะครับอ่าแล้วอีกนี้อีกอันนึงเนะเดี๋ยวนี้มีการ์ดแก้ทางที่เป็นเวทเซตเยอะก็ใช้ไปนิดนึงใส่สักสี่ใบเนะ Purple นะครับยิงเวทเซตนะ deck เนี้ยแพ้ห้ามขุดจาก drop นะครับก็เอามาจะเอามาแค่ตีธรรมดาก็ได้เนะหลักๆคือเอามายิงเวทเซตห้ามขุดจาก drop เนี่ยแหละนะใส่ไว้สี่ใบเลยนะครับแล้วก็อันนี้ Factory เนะขาดไม่ได้นะใส่สามใบพอนะ นี่ Silver นะครับ Silver นะเป็น บวก penetrate ให้มินิเกียร์ก๊อตทุกใบนะแถมยังบวกพลังด้วยนะ ทั้งสนามเลยได้ทั้งพลังได้ทั้ง penetrate นะครับ นี่สามใบ สีแดงหน่วยยิง item นะครับ นะต้องจ่าย gauge นะสีทองนะอันนี้ตัวขุด drop นะ ขุดลงมาทีเดียวถ้ามี gauge ครบสามารถได้เต็มสนามเลยนะครับ Promo นะ orange นะนี่เป็นการ์ด promo นะครับให้สองใบได้ double attack นะครับอันนี้ defense มากถึง หกพัน เลยนะได้ double attack ได้สองตัวนะให้ตัวเองก็ได้หรือว่าให้เพื่อนสองใบก็ได้นะได้ double attack นะครับก็แนะนำว่าชี้ชี้พวกไซส์สามสิบอะยังไงฝ่ายตรงข้ามก็ยิงไม่ได้อยู่แล้วนะครับอ่าแล้วก็อันนี้ถือว่าเป็นการ์ดเซอร์ไพรส์นะตอนนี้กี่ใบแล้วอะสี่ แปด สิบสองแยกที่เป็นสี่ใบก่อน ที่สี่ใบทั้งหมดเจ็ดแบบ แล้วก็ที่สามใบ ทั้งหมดหกแบบเนอะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดสี่ยี่สิบแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกสิบแปด
เออยี่แปดบวกสิบแปดได้เป็นสี่สิบหกใบแล้วนะครับอ่าที่เหลือ deck เนี้ยมันโดนโม่กองจากมินิเกียร์ก๊อต Factory ถ้าเราใส่ไปหมดเนี่ยเข้า turn มานี่แบบแทบจะเปิดมินิเกียร์ก๊อตได้แบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะอ่ามาดูที่เหลือเราจะใส่อะไรกันบ้างนะ นี่ ซากโบราณใต้สมุทรนะ จ่าย life หนึ่งหน่วยนะครับระหว่าง main phase เราเนะเมื่อไซส์สามเข้าสู่สนามถ้าการ์ดนี้อยู่ใน drop จ่าย life หนึ่งหน่วยไล่การ์ดนี้จาก drop ได้นะแล้วก็เป็นเวทเซตนะครับเมื่อ life เราได้รับความเสียหายที่เป็นสามหน่วยนะจาก monster นะ จะลดลงเป็นศูนย์นะครับ แล้วก็เมื่อ monster บนสนามตีนะครับจะได้ gauge หนึ่งนะ อันนี้อยู่ใน drop ทำงานได้นะถ้าเกิดโม่กองจาก factory ไปอ้าวจ่าย life หนึ่งขุด drop ก็ได้มาใช้เหมือนกันนะกันใบพวกยิง life ได้เหมือนกันนะครับอ่านี้อันนี้ต้องต้องขึ้นมือเนอะ นี้เทพจักรกลดันเครื่องกับ Chaos Upgrade นะแล้วแต่ว่าเราจะใช้อะไรยังไงนะ เทพจักรกลเดินเครื่องเนี่ยนี่หาไซส์ สามสิบหรือสูงกว่าเนอะเออก็เอามาหานี้ได้นะสองใบนี้นะครับ หรือว่าอันนี้นะ Chaos Upgrade นะหาเกียร์ก๊อตนะ ทั้ง deck นี่เกียร์ก๊อตแทบจะทั้ง deck เลยทั้ง deck เลยอะทั้ง deck เลยนะหาเกียร์ก๊อตแต่อันนี้เงื่อนไขคือต้องมีสิบใบ ใน drop zone ก่อนนะครับแต่มาใช้แบบว่าเปิดเกมหาไม่ได้นะเทพจักรกลเดินเครื่องเอามาหา Wisdom กับหา Black นะ Black ก็เป็นตัวบุกที่ดีนะเอามาเบรกเกมไว้ตรงข้ามนะครับ แล้วก็ใส่ flag Infinity ไว้ใบหนึ่งอยู่หลัง flag ของเรานะอันนี้เป็นใบพิเศษนะอันนี้ นี่แล้วก็ที่อยากจะแนะนำเพิ่มเติมอีกใบหนึ่งนะอันนี้คงเซอร์ไพรส์น่าดูเลย ใบนี้ครับ แม่ทัพร้อยจักรกล Chaos กิลคินะ หากในสนามมีนักรบกะโหลกหรือร้อยอสูรที่ไซส์ดั้งเดิมเป็นสามนะไซส์นี้ลดลงสามแล้วก็มีเคาน์เตอร์นะครับในระหว่าง turn ของเราเนะเราสามารถนำ monster บนสนามหนึ่งใบลง drop เพื่อ call การ์ดนี้จาก drop zone นะโดยจ่าย call cost มี double attack นะครับอ่าอันนี้โดนโม่ไปโม่ไปก็โม่ไปครับไม่เป็นไรนะใบนี้อยากให้อยู่ใน drop zone อยู่แล้วนะถ้าเกิดอยู่ใน drop นี่ก็จะจ่ายสอง gauge จะตีเพิ่มได้อีกสอง wave พลังโจมตีทั้งหมื่นหนึ่งนะเอามาตี ส่วนใหญ่ถ้าเป็นตัวกระจิกกระจ้อยเนี่ยพลังน้อยๆทั้งนั้นเลยอันนี้หนึ่งหมื่นนี่มาตัวมาตีสองทีก็ตีพลังถึงนะ เป็นตัวที่อยู่ใน drop zone ก็ทำงานได้นะ อ่าก็ อันนี้เป็นตัวอย่าง deck เนอะถ้าเกิดใครๆอยากจะใส่ complete ไปก็ก็ได้นะ แต่ complete เนี่ยมันโดน Factory โม่กองไปแล้วก็ไม่ได้อะไรนะ deck นี้มีโม่กองที่แย่ก็คือมีเวทเวทมนต์ห้าใบที่เหลือตก drop ได้ หรือว่าได้ขึ้นมือหมดเลยนะครับ โอเค อันนี้ flag เนอะอยู่หลัง flag นะครับ โอเค อ่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างเนอะมินิเกียร์ก๊อตแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะมินิเกียร์ก๊อต complete นะครับ ถ้าใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะสำหรับวันนี้แอดมินโอปอก็ลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าเป็นอะไรไปติดตามดูกันนะครับ สวัสดีครับ